สวัสดีครับ ทุกท่านครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับช่องดาวรุ่งเป็ดบาร์บารี่ฟาร์มนะครับมาอัปเดตเป็ดที่เหลืออยู่ เป็ดที่เหลืออยู่นะครับก็มีอยู่ประมาณสามสิบกว่าตัวนะครับโดยมากจะมีตัวเมียซะเยอะนะครับเพราะตัวผู้ เราได้ขาย นะครับให้กับผู้บริโภคนะครับเขามาซื้อไปแล้วครับตอนนี้ก็จะ เหลืออยู่ เป็ดรุ่นๆนะครับเป็ดรุ่นๆเนี่ยจะเป็นตัวเมียนะครับจะเป็นตัวเมียจะมีตัวผู้อยู่ไม่กี่ตัวนะครับแล้วก็อยู่ รวมกับ พ่อแม่พันธุ์ของเขานะครับในกลุ่มนี้นะครับจะเป็นเป็ดรุ่นๆนะครับปีกปีกออก หมดแล้วแหละนะครับขนออกสุดแล้ว นะครับก็จะเป็นรู้สึกจะเป็น ตัวเมียทั้งหมดเลยนะครับเยอะเลยนะครับสิบกว่าตัวอยู่ตรงนี้นะครับทั้งหมดนะครับทั้งเป็ดที่มีอยู่ทั้งแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เก่านะครับแล้วก็ อีก กลุ่มหนึ่งนะครับที่ผมคัดไว้นะครับ ในเล้านี้ก็สิบ สิบเอ็ดตัว นะครับตัวนี้คัดไว้นะครับสวยๆเลยนะครับคัดไว้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับรวมทั้งหมดตัวนี้เป็ดผมจะเหลือมีอยู่สามสิบกว่าตัวประมาณสามสิบสี่ สามสิบห้าตัวแค่นั้นเอง นะครับ ไม่มีเป็ดที่จะจำหน่ายให้กับลูกค้าแล้วนะครับแต่ นะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจะได้ชุดนี้เอาไปเลี้ยงนะครับผมยินดีปล่อย นะครับเพราะว่า ผมกลับบ้านทำงานนะครับไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเลย นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจนะครับอยากจะ ได้ชุดนี้ เอาไปขยายต่อ เอาไปต่อยอดต่อ นะครับ ทั้งหมดนะครับทั้ง พ่อแม่พันธุ์เดิมนะครับสิบตัวแล้วก็พวกรุ่นๆกับประมาณรุ่นเนี้ยนะครับรวมแล้วประมาณไม่เกินสามสิบห้าตัว นะครับใครสนใจอยากจะยกเล้าก็ได้นะครับมาพูดมาคุยกันนะครับโทรสอบถามทักกันมาในใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อ่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลาเลย นะครับบางทีก็กลับบ้าน สามสี่ ทุ่มนะครับ ถ้ามีคนอยู่ที่บ้านก็ให้อาหารก็ให้ถ้าวันไหน ลูกๆไม่ได้อยู่ทำงานไม่ตรงกันนะครับก็มาให้อาหารตอนกลางคืนนะครับก็เป็นอะไรที่ <coughs> นะครับยากนิดนึง นะครับแต่บอกได้เลยครับเป็ด บาร์บารี่ครับเลี้ยงง่ายครับไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับเลี้ยงง่ายกินง่ายนะครับเลี้ยงแบบอาหารลดต้นทุนก็สามารถโตได้เหมือนกันนะครับหรือใครจะไปเลี้ยงแบบอา อาหารสำเร็จก็ได้ นะครับพิกัดบ้านดงหนามนะครับตำบลดงมรมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า เก้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า เก้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ นะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะ เอาไปต่อยอดนะครับเอาไปต่อยอดไม่กี่เดือนครับทุกท่านนะครับไข่แน่นอน นะครับ แล้วก็ไอตัวรุ่น รุ่นก่อนนะครับ รุ่น รุ่นพ่อรุ่นแม่ นะครับ รุ่นแรกเลยนะครับ รุ่นเนี้ย นะครับ ตอนนี้เขาพักไข่มาสองเดือนสามเดือนแล้วครับ ยังไม่ไข่ถ้าใครเอาไป ต่อยอดในช่วงนี้นะครับ ไม่เกินเดือนละสองเดือนนะครับ เขาน่าจะเริ่มไข่เลยนะครับอ่าแปดแม่กับสองพ่อพันธุ์นะครับ อ่าส่วนไอ้ล้าว ที่ผมพูดตรงเมื่อกี้นะครับหนึ่งพ่อพันธุ์กับอีกสิบ แม่สาวๆเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับอ้าวใครสนใจยังไงนะครับ ทักมาติดต่อมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ